คนอีสาน มีเรื่องให้น่าภูมิใจเยอะแยะ
อืม
คนภาคกลางมีเรื่องให้น่าภูมิใจเยอะแยะ
อืมใต้ภาคเหนือ
ภาคเหนือภาคใต้ ทุกคนมีคุณค่าหมด
อืม
เอาเวลาเนี้ยพัฒนาตัวเอง เอาเวลาเนี้ยไปบอก
อืม
represent ให้ทุกคนได้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนภาคไหนเป็นคนที่ไหนคุณก็มีคุณค่า
การใช้ชีวิตของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
อย่างน้อยมันก็ได้เรียนรู้ว่าทุกคนน่ะมีโอกาสที่จะทำตัวเองให้ดีกว่าคำดูถูกของคนแค่ไม่เดือดร้อนคนอื่นนี่คือเป็นคนดีแล้วครับแค่นั้นพอครับทุกคนครับมีสติแล้วก็มองตัวเองให้มากกว่ามองคนอื่น ตรงๆก็เป็นคนอีสานผมเป็นคนอีสานจริงๆแล้ว พวกเรารู้สึกว่ามันคือมนุษย์ด้วยกันครับ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ทราบว่าเหตุผลเบื้องลึกจริงๆแล้วเขาอาจจะพูดถึงเพื่อนเขาอะไรเงี้ยฮะแต่ก็มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบด้วยหลายๆอย่างเข้าใจได้นะครับอันนี้ในฐานะที่เข้าใจเขานะครับ
อืม
ในฐานะที่ ยุคสมัยเปลี่ยนแล้วผมว่าทุกวันนี้มันไม่ได้มีเรื่องของการบูลลี่เรื่องของการดูถูก
อืม
ถิ่นที่มาหรือว่าบ้านเกิดของใครทั้งนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ส่วนบุคคล
อืม
แล้วแต่ใครจะตัดสินอะไรยังไงแต่ว่า
แล้วแต่มุมมองคนด้วยแต่อย่างเราต้องบอกก่อนคือเราก็เอาเราเป็นคนอีสานคนหนึ่งเหมือนกันแต่เราก็ต้องมองในความเป็นกลาง
ครับ ครับครับ ถูกต้อง
อ่า
จริงๆแล้วผม
อืม
ไม่อยากให้ไปซีเรียสกับการที่มีใครมาว่าเรา หรือว่าการที่มีใครมาดูถูกเรา เอาเวลาเนี้ย พัฒนาตัวเอง เอาเวลาเนี้ยไปบอก
อืม
represent ให้ทุกคนได้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนภาคไหนเป็นคนที่ไหนคุณก็มีคุณค่าคุณก็ต้องทำตัวเองให้ดีให้มีคุณค่าเหมือนกันอดีตเป็นยังไงก็ช่างหรือสิ่งที่คนเขาจำมาเป็นแบบไหนก็ช่าง
อืม อืม
ปัจจุบันเนี่ยสำคัญที่สุดที่เราจะเปลี่ยนตัวเองหรือทำตัวเองให้คนเขายอมรับมากขึ้นให้ดีมากขึ้นจริงๆแล้วมันหมดยุคสมัยที่เราจะไปชี้หน้าด่าใครแล้วว่า
อืม อืมอืม
คุณเป็นคนแบบไหนแบบไหนแบบไหนคุณเป็นคนสีผิวนู่นนี่นั่นมันไม่เกี่ยวเลยมันไม่มีเลยมันคือมนุษย์ด้วยกันเท่านั้นเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
เป็น case study อย่างน้อยมันก็ได้เรียนรู้ว่า ทุกคนน่ะ มีโอกาสที่จะทำตัวเองให้ดีกว่าคำดูถูกของคนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสหรอก
อืม
คนอีสาน มีเรื่องให้น่าภูมิใจเยอะแยะคนภาคกลางมีเรื่องให้น่าภูมิใจเยอะแยะ
อืม อืมใต้ภาคเหนือ
ภาคเหนือภาคใต้ ทุกคนมีคุณค่าหมดเพราะฉะนั้นพวกเราเป็นศิลปินดาราอยู่ตรงนี้ได้ยินข่าวแบบนี้ก็รู้สึกว่าสิ่งเดียวที่ผมรู้สึกคือ
อืม
มันน่าเห็นใจอย่างหนึ่งว่ายุคสมัยทุกวันนี้คนเราใช้สื่อใช้พื้นที่ส่วนกลางในการ express สิ่งที่คิด อย่างไม่ไตร่ตรองมากเกินไปคิดน้อยเกินไปมันเลยทำให้เกิดผลกระทบในวงกว้างมากขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
ทุกคนครับมีสติมีสติแล้วก็มองตัวเองให้มากกว่ามองคนอื่น
อ่ะอย่างเราทั้งสองคนก่อนเข้ามาในวงการอย่างเงี้ยเคยโดนแบบว่าประสบการณ์แบบเรื่องนี้บ้างไหม
ครับ
ผมเชื่อว่าต้องโดน
โดน
ทุกคนโดนกันหมดครับ
เล่านิดนึง
คือ ถ้าประสบการณ์เลยเนี่ยผมว่าจริงๆแล้ว มันไม่แปลกหรอกครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นมาโดยตลอดคือคนอีสานหรืออะไรก็ตามอย่างพวกผมเนี่ยเป็นคนที่ จริงๆผมมองว่าเป็นมุมน่ารักนะที่ทุกคนเจอพวกเราแล้วทุกคนขำอะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนรู้สึกว่ามันน่ารักอะจริงๆลึกๆแล้วทุกคนมองว่าเราน่ารักครับ
อืม
คนอีสานเป็นคนน่ารักเป็นคนแบบหัวเราะง่ายเป็นคนซื่อๆตรงๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีถ้ามองในมุมดีก็คือมีแต่เรื่องดีๆแต่ว่าถ้าใครมองแบบเป็น
อืม
attitude ที่มันไม่ดีหรือว่ามีความแบบรู้สึกว่าเฮ้ย แบบนู่นนี่นั่นอะไรยังไงอันนั้นสุดท้ายแล้วภาษาหรือสิ่งที่คนเขาคิดมันก็บ่งบอกตัวเขาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปรู้สึกอะไรเงี้ยฮะ
อืม
มันเจอบ้างนิดหน่อยแหละแต่ว่าไม่เคยถือสาอยู่แล้วครับไม่เคยอย่างที่บอกตอนต้นว่า
อืม
ตงตงก็เป็นคนอีสานเจอเรื่องอะไรมา
อืม
มันก็ไม่เคยทำให้ตงตงไม่เป็นตงตงไงฮะ
ใช่เพราะอย่างตอนนั้นเนี่ยที่ผมเจอมาผมก็โดนเหมือนกันอย่างตอนนั้นที่ประกวดรายการเดอะสตาร์นี่แหละผมก็เฮ้ยร้องเพลงเพี้ยนร้องเพลงเพี้ยนนะแต่เฮ้ยคุณเข้ามาได้ไงหน้าตาหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่
อืม อืม อืม
เราก็เอาสิ่งตรงนั้นคือผมอ่านนะผมอ่านทุกคอมเมนต์อ่านทุกเรื่องราวแล้วผมเอาสิ่งตรงนั้นผมไม่ได้ไปว่าอะไรเขาเลยนะผมก็เอาสิ่งตรงนั้นใช่แล้วผมก็เอานั้นไปพัฒนา
อืม ครับ ครับ
ผมก็เอาสิ่งตรงนั้นไปพัฒนา ให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรารับคำติชมของแต่ละคนอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปแบบโทษหรือไปว่าใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับใช่มันเป็นเรื่องที่
อืม
ส่วนบุคคลน่ะผมว่าแล้วแต่ความคิดใครอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันไม่ควรจะให้ความคิดของคนคนหนึ่งที่พูดถึงวงกว้างหรืออะไรก็ตามที่มันกระทบต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอีกต่อไปอะไรเงี้ยครับไม่มีอะครับพูดง่ายๆก็เอาเวลาไปดูแลตัวเองให้ดีครับ
อืม อืม อืม
เราอยู่ด้วยกันในสังคมเนี่ยใช้ชีวิตตัวเองให้ดีก็พอแล้วเนาะแค่ไม่เดือดร้อนคนอื่นนี่คือเป็นคนดีแล้วครับ พอเลยแค่นั้นพอครับ
เนาะมันโลกปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วครับก็อยากที่จะแบบ ไม่อยากให้แบบไปบูลลี่ใครอยากให้ทุกคนนั้นมา เริ่มจากตัวเราเองก่อนดูตัวเองก่อน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็คอยปรับปรุงตัวเองทุกอย่างไม่ต้องไปบอกใครหรอกผมว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ
อย่าคิดที่จะแบบไปบูลลี่ใครเลยครับอืม
ครับครับ